สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ้ตุ่มก็มาอยู่ที่เพชรบูรณ์นี่ก็ป้าย โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยเล็ง อยู่ที่เพชรบูรณ์นะคะ พี่น้องอำเภอวิเชียรบุรี ภูเขาเยอะเยอะนะคะ พี่น้องอันนี้รถก็เยอะ เจ๊ตุ่มก็มา ทักทายกัน ถนนสี่เลนค่ะ บ้านเขาถนนสี่เลน บ้านเขาเจริญมากถนนสี่เลนเนี่ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ ขอทุกคนมีความสุขค่ะ สดชื่นสว่างร่ำรวยกันทุกคนทุกท่านค่ะ บรรยากาศ ไปแล้วรถเรา บ้านเขา อันนี้ทางเข้าอ่างเก็บน้ำห้วยเล็งนะคะ สามแยกตรงนี้ จะเป็นทางเข้าอ่างเก็บน้ำห้วยเล็ง บรรยากาศบ้านงาน เรามางานขาวดำค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ทาง เข้าอ่างเก็บน้ำห้วยเล็งแถวนี้เขาส่วนมากเดี๋ยวนี้เขาจะทำป่าอ้อยมัน สำปะหลังแล้วก็ ข้าวโพด แต่ข้าวโพดจะส่วนน้อยส่วนมากจะเป็นอ้อย บรรยากาศ ยามสาย8 โมงนะคะ8 โมงเช้า โอ้ยเขาปลูกอะไรก็ได้กินนะ มีกระเจี๊ยบ มีถั่ว เขาปลูกอะไรก็ได้กินอันนั้นนะพี่น้องดู ถั่ว ลูกฝักโตมากเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน บรรยากาศยามเช้าเช้า เช้านี้ที่เพชรบูรณ์ ฝั่งนู้นจะเป็นภูเขา ภูเขาด้านโน้นเขาจะเรียกว่าเขาสูง ฝั่งโน้นเป็นภูเขานะคะ ที่นี่อุดมสมบูรณ์มาก ผลหมากรากไม้ ดินเขาอุดมสมบูรณ์ปลูกอะไรก็งามนะ บรรยากาศ เรามาบ้านงานครับพี่น้อง มาบ้านงาน
เขายัง
เดี๋ยวเรา มาดูเรามีกับข้าวอะไรวันนี้เรามีกับข้าว
ทำไม
โอ้
เข้าไปก็ว่า
มีพะโล้
ใครกินข้าวเนี่ยคือต้อง ใครกินข้าวซื้อก็ว่าเมียน ไม่ว่ากระดูกกระเดือกไม่น้อยคนใหญ่
ผัก
ได้ยินว่า ใครไม่กินข้าวตรงนี้
แกง
ใครไม่นั่งกินข้าว
ขอบคุณนะคะ ทุกท่าน ขอบคุณที่แวะให้กำลังใจวันนี้มาบ้านงานขาวดำ บรรยากาศ ฝั่งน้องก็เป็นแม่ครัว แม่ครัวคนดี มีอะไรกิน แม่ครัวแม่ครัว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเรื่องทุกคอมเมนต์ค่ะ